ลึกในมิติที่มันเล,ลิกล้ำมองเข้าไปจะกี่ทีก็งดงามรวนสัมผัสในจิตวิญญาณจะเล่นจะร้องรับไปท่อง,ทงเที่ยวให้สนุกในดินแดนมอละดกของไทยเป็นเมืองที่อาแขนแฟนๆก็หลากหลายร้องตะโก,กนอย่พร้อมใจเมือง <ceramic, S 2> ไทยดีดีเหนือใต้อีสาร์มีคำบอก ว่าฉันรักเธอให้คำมาบอกพร้อมกันว่ารักเธอรักเธอักเธอรักเธอฉันรักเธอรักเธอเมื่อไทย I love you จะเล่นจะร้องรำร่ายท่องเที่ยวให้สนุกในดินแดนมอลกขอโดคไทยเป็นเมืองที่อ้าแขนแฟนๆคนหลากหลายร้องจะโกนธกคร้อใจจะเล่นจะร้อง สนุกในดินแดนมรดกของไทยเป็นเมืองที่อา้าแขนแฟนก็หลากหลายร้องตะโกนกอย่าพร้อมใจเ <ST AR> มืองไทยดีดีเมืองไทยดีดี เรื่องราวของหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจีดที่คนไทยเคารพนับถือมาช้านานเรื่องราวของวัตถุศักดิ์สิทธิ์ผู้บารมีหลวงปู่ทวดและความงดงามของสถาปัตยกรรมเก่าแก่แหล่งมรดกล้ำค่าร่องรอยประวัติศาสตร์ของเมืองสทิงปุระนี่คือาศาสานสถานที่ชุ่มชีวิตหนึ่งต้งมาเยอนสักครั้งที่วัดพระโคอําเภอสทิงพระจังหวัดสงขลา ครับก็ขอจเจริญพรคณะพุทธบร,ริษัททุกท่านณตอนนี้เราอยู่ที่วัด พระโคหรือว่าวัดอาราชประดิษฐานซึ่งเป็นวัดที่เป็นศูนย์รวมจิตใจทางพระพุทธศาสนาของพุทธบริษัทในคาบสมุสทรชิิพระหรือว่าภาคใต้แห่งนี้วัดพระโคแห่งนี้ได้รับความสนใจหรือเป็นวัดที่เก่าแก่ทางพระพุทธศาสนาทางภาคใต้ซึ่งชาวพุทธให้ความสนใจ ทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศทเช่นมาเลเซียเป็นต้นวัดพระโคตนั้นาตามที่มีการบันทึกแล้วก็ความเชื่อว่ามีการสร้างวัดตั้งแต่พศ .500 แต่ได้บันทึกไว้และได้รับวิสุงคามสีมาก็คือได้รับยกเป็นวัดในพศหรือพุทธศักราช840 หลายปีถัดมาก็มีการบูรณะวัดแล้วก็ประกอบด้วยวัดพระโคนั้นตั้งอยู่ใกล้หรือว่าตั้งอยู่ห่างจากทะเลเอ่าวไทยเนี่ยไม่มากในสมัยก่อนนั้นก็จะมีการป้นสดมของโจรสลัดมาลายูได้มาป้นแล้วก็มาลอกเอาทองในองค์พระและองค์หรือว่าองค์เจดี ในปีพุทธศักราช257 0ถึง2111เนี่ยเป็นปีที่เจ้าพระยาธรรมรงกษัตริย์หรือว่าพระยาธรรมลังคันเนี่ยเจ้าเมืองสถิงปุระหรือว่าเป็นเมืองพระราศีในสมัยก่อนนั้นนะครับได้บูรณะวัดพะโคและสถาปนาขึ้นจนึงเป็นชื่ออีกชื่อหนึ่ง ว่าเป็นวัดราชประดิษฐานตามจริงแล้วชื่อวัดพระโคนั้นได้ชื่อมาจากพระนอนนะครับหรือว่าพระพุทธสายญาติในสมัยก่อนนะพระนอนนั้นชื่อว่าพระพุทธขโคตะมะนะครับตั้งชื่อให้ตามวัดอพอการเวลาผ่านไปภาษาใต้นะ่ะเป็นภาษาที่พูดไวก็เลยเพียน้นจนมาเป็นวัดพระโคปัจจุบันแล้วก็ในปี พุทธศักราช2,148เป็นปีที่วัดปุโครุ่งเรืองที่สุดในคาบสมุรทรตทิ้งพระแห่งนี้เพราะว่าได้รับการบูรณะโดยสมเด็จพระราชมุนีสามีรามคุณูปมาจารย์นั่นก็คือหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดที่ท่านได้ขอพระราชทานช่างจากสมเด็จ พระเอกาทศรสคือปลายสมัยกรุงศรีอยุธยานั่นเองได้บุรณะพระเจดีย์ให้สูงขึ้นแล้วก็มียอดเบญจาโลหะได้ถวายอันนี้คือเป็นยอดเบญจโลหะถวายจากสมเด็จพระเอกาทศรสนะครับวัดพระโคจึงได้มีความเป็นไปเป็นมาตั้งแต่สมัยอดีตจนถึงปัจจุบันนี้จเจริญพร มีตำนานเล่าขานที่วัาพระโคว่าวันหนึ่งมีโจรสลัดแล่นเรือเรียบมาตามฝั่งเห็นสมเด็จพระโครหรือหลวงปูท่ทวดเดินอยู่ซึ่งมองดูแล้วแปลกกว่าคนทั่วไปจึงใคร่อยากลองดีจับสมเด็จพระโคขึ้นเรือเมื่อเรือแล่นมาได้เพียงสักครู่ก็เกิดเหตุเรือแล่นต่อไปไม่ได้ต้องจอดอยู่กลางทะเลหลายวันจนในที่สุดเมื่อน้ำจืดบ,บนเรือหมดลง สมเด็จพระโคกเกิดความสงสารจึงเอาเท้าซ้ายแช่ลงในน้ำทะเลและทันใดน้ำทะเลก็พลันกลายเป็นน้ำจืดจึงเป็นที่มาของตำนานหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดนั่นเองค่ะ ก็จเจริญพรขณะะนี้เราอยู่ที่วัดปโคอัตมาภาพจะได้บรรยายถึงศิลปะหรือว่าสาธาสถานที่เก่าแก่ที่สุดของวัดเรียงตามลำดับนะครับโดยมีประมาณ3-4ถึงสถานที่ที่แรกที่เราหรือว่าตามายืนอยู่นี่ก็คือใต้ฐา,านของพระสุวรรณมาริกาเจดีศรีรัตนมหาธาตุ พระเจดีย์องนี้เนี่ยมีการบูรณะอยู่หลายครั้งแล้วก็เป็นพระเจดีย์ที่เก่าแก่ที่สุดเพราะว่าตั้งมาตั้งแต่อา,อาจจะตั้งแต่พศ840คือพุทธศักราช840นั่นเองเป็นปีที่ยกหรือว่าปีที่ถวายเขตวัดนะครับนะแต่ว่ามีการบูรณะหรือว่าบันทึกไว้จริงๆนะในปีพุทธศักราช2100 48เป็นปีที่หลวงมุทวดท่านได้บุรณะอยอดพระเจดีแล้วก็ปีต่อๆมาก็มีการบุรณะเลื่อยมาจนสูงขึ้นเจ็ดวานะครับแล้วก็เป็นสถานที่ที่เด่นเห็นเป็นทางาทั้งสองทะเลเลยโดยจังหวัดสงขลาเนี่ยได้รับชื่อว่าเป็นทะเลเป็นเมืองสองทะเลก็คือทะเล อ่าวไทยและทะเลาสาบสงขานั่นเองพระสวรุวนมาริกตเจดีศรีรัตนมหาธาตุเป็นเจดีสำคัญของวัดพระโค ซึ่งมีรูปแบบเป็นศินลปรกรรมสมัยอยุธยาแบบลังกาได้รับอิทธิพลทั้งพุทธศาสนานิกายหินยานและนิกายมหายานลนักษณะขององค์เจดีเป็นงานก่ออิฐถือปูนทรงระฆังรองรับด้วยลานประทักศิลสามชั้นตั้งอยู่บนฐานสี่เหลี่ยมจัตุรัสขนาดใหญ่สามชั้นรอบฐานชั้นล่างสุดปีประติมากรรมปูนปั้นรูปช้างและพาลายมุงกระเบื้องเกตเต่า ด้านทิศใต้มีบันไดาทางขึ้นไปยังลานประทัศนณด้านบนองค์ระฆังค่อนข้างกว้างและสั้นบันลังรูปแปดเหลี่ยมเหนือบันลังเป็นพระพุทธรูปปูนปั้นประทับนั่งอยู่ภายในซุ้มปล่องฉนัยหนาและสั้นรองรับหลี่ยอดที่มีรูปร่างเพรียวยาวเป็นเจดีย์ที่ตั้งเด่นเป็นสง่าอยู่กลางวัดพระโคที่ถึงแม้จะผ่านการบูรณะมาหลายต่อหลายครั้งแต่พระสุวรรณมาลิกาเจดีย ก็ยังคงความสวยงามไม่เปลี่ยนเลยเลยค่ะส่วนที่ต่อมานั่นก็คือศาลาตัดสินคดีความศาลาตัดสินคดีความนี้เป็นศาลาที่กรมศิลปได้ตั้งขึ้นแล้วก็ได้อนุรักษ์ไว้นะครับไม่ให้บูรณนะ เพราะว่าเป็นศาราที่เก่าแก่อยู่คู่มาตั้งแต่สมัยหลวงปู่ทวดท่านจำพรรษาที่วัดพระโคก,ก็คือ,อปีพศ2100พศ2150เป็นต้นมา ศาลาตัดสินคดีความเป็นศาลาที่สร้างขึ้นในสมัยกรุงศรีอยุธยาเคยใช้เป็นสถานที่ถือนาพิพัฒน์สัตยาแห่งเจ้าเมืองพัทลุงและเป็นสถานที่ที่ใช้ตัดสินคดีความในสมัยนั้นต่อมาได้มีการปฏิสสงขอ์ในสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้นให้ใช้เป็นอาคารเรียนของวัดพระโคจนเมื่ออาคารพังลงจึงมีการสร้างอาคารเล็กๆกลุก่มพร,ระพุทธรูปประทานประจำวิหารไว้ อย่างที่เราได้เห็นในปัจจุบันใกล้กับศาลาตัดสินคดีความมีหลักช้างที่มีอายุกว่า400ปีซึ่งได้ปรากฏหลักฐานว่าหลักช้างนี้ได้ถูกใช้ผูกช้างศึกของเจ้าเมืองสติงพระช่วงปลายสมัยกรุงศรีอยุธยาและถูกพบในปี2537โดยนายจรูนการจนะเพ็งค่ะที่ต่อมานั่นก็คือ วิหารพระนอนหรือว่าพระพุทธสายญาติหรืออีกชื่อหนึ่งดั้งเดิมก็คือวิหารพระพุทธโคตมะซึ่งเป็นพระนอนที่ใหญ่เป็นอันดับสามของจังหวัดสงขลานะครับที่ใหญ่ที่สุดก็คงจะเป็นวัดแหลมพ้นั่นเองอันดับสองก็คือวัดหัดใหญ่ในนะครับอสามก็คือของวัดโะโคนี้นะได้สร้างมาพร้อมๆกันกับของวัดและ อีกสถานที่หนึ่งก็คือสถานที่วิหารที่ประดิษฐานรอยพระพุทธบาทหรือว่ารอยเท้าหลวงปูทธธ่ทวดนะครับชาวบ้านเชื่อว่าเป็นรอยเท้าข้างเดียวกันที่ใช้เหยียบน้ำทะเลจ,จืดนะครับที่อยู่ในวิหารนะอาตจจมาจะไม่บอกนะโยมนะว่าเป็นเท้าข้างซ้ายหรือข้างขวาถ้าโยมมีโอกาสให้มาเที่ยววัดพระโคเจริญพร ครับเจริญพรคณะญาติโยมผุทธบริษัททุกท่านณตอนนี้เราอยู่ที่วัดประโคโสถานที่พี่อรตมา,านั่งบรรยายหรือว่าอยู่ด้านหลังอาตมานี้คือสถานที่ที่บรรจุประดิษฐานลูกแก้วผู้บารมีซึ่งเป็นจุดที่พุทธศาสนิกชนทั่วประเทศไทยทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศได้มาวัดพระโคโนเนี่ยต้อง มาสถานที่นี้อีกที่หนึ่งนั่นก็คือ,อามากับลูกแก้วคู่บารมีหลวงปูท่ทวดซึ่งลูกแก้วนี้เนี่ยาตามที่ได้เล่าขานกันมาและมีบันทึกไว้บ้างนั่นก็คือเป็นลูกแก้วที่พญางูจงอางใหญ่หรือว่าชาวบ,บ้านเรียกว่างูบองหลาได้มาคายาให้หลวงปูท่ทวดในสมัยที่ท่านเป็น เด็กทาลกชื่อว่าเด็กชายปูโดยมีบิดามารดาชื่อนายหูและนางจันในสมัยนั้นน่ะนางจันได้ไปเกี่ยวข้าวและก็พาลูกน้อยก็คือเด็กชายปูเนี่ยไปผูกเปไว้ที่ต้นเม้าซึ่งสถานที่ผูกเปเนี่ยก็ห่างจากวัดพระโฮประมาณ1.5กิโลเมตรด้านทิศตะวันออกเสียงใต้นะครับปัจจุบันนี้ก็เป็นที่พักสง์ นาเปนะแล้วก็อายุของลูกแก้วเนี่ยก็คือ,อรุ่นราวคราวเดียวในสมัยหลวงปู่ทวดเลยผ่านมานปีปัจจุบันก็คือ439ปีเป็นปีปัจจุบันที่อายุของลูกแก้วผู้บารมีของท่านนี้ซึ่งในสมัยก่อนนั้นได้มีบันทึกไว้ในปี พุทธศักราช2,148เป็นปีที่หลวงปูท่ทวดเนี่ยท่านได้เอาหรือว่านำลูกแก้วเนี่ยบรรจุไว้ในยอดพระเจดีย์แต่การเวลาผ่านมาเนี่ยได้มีฟ้าผ่าเนาะอะเกิดฟ้าผ่าแล้วก็ทำให้ลูกแก้วเนี่ยได้ตกลงมาในตำนานเรื่องเล่าเขากล่าวว่ามีคนใบ้บ้าหรือว่าคนสติไม่ดีเนี่ยได้ นำได้เห็นลูกแก้วแล้วจะนำกลับไปบ้านคุโยมนะ,ะได้เดินทางจะออกจากวัดแล้วทีนี้ก็มีพญางูเนี่ยได้มาขวางทางไว้คนสติใบบ้านเนี่ยจะ,อ,ะอธิษฐานเนาะต,ตามสติเขาแหละอยากจะให้ลูกแก้วเนี่ยแสดงอิทธิปาฏิหาริย์ให้เขาเหาะเหินเดินอากาศได้แต่ไม่เป็นเช่นนั้นเขาก็ได้เอาหินมาทุบนะ มาทุบและแตกออกเป็นเสี่ยงๆการเวลาต่อมาในาสมัยท่านเจ้าอาวาสองค์ก่อนได้บูรณะลูกแก้วขึ้นด้วยการประกบเอายางน่าจะเป็นยางไม้นะตามาสันนิฐานนะครับมาประกบลูกแก้วขึ้นมาณปัจจุบันจะเห็นรอยแตกของลูกแก้วนะคุณโยมนะนี่คือ,อความเป็นไปเป็นมาของลูกแก้วคู่บารมีซึ่ง ญาติโยมทุกท่านจะได้มาขอพรมากาบจักระวัดพระโุเนี่ยขึ้นชื่อด้วยว่าถ้าใครมากาบจักระขอพรน,นะจะยังความเจริญรุ่งเรืองให้ในชีวิตหน้าที่และการงานแต่ว่าจะมีวงเล็บนิดนึงคุณโยมถ้าใครมาขอลูกเนี่ยถ้าเป็นลูกสาวเนี่ยส่วนมากจะได้ลูกชายนะโยมเนื่องด้วยว่าหลวงปู่ทวดท่าน อยากให้ได้ลูกชายก็คือเป็นเด็กได้บวชในพระพุทธศาสนานั่นเองสำหรับไม้เท้าก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่มีความเล่าต่อๆกันมาในสมัยการก่อนเหมือนเดิมนะโยมนั่นก็คือเป็นไม้เท้าที่หลวงปูทธธ่ทวดท่านได้ทิ้งไว้ให้กับ <c oughs> วัดประโคนี่แหละในในคราวที่ท่านจะได้ บรรลุหรือว่าลุหายนะครับคำว่าลุหายก็คือ,อาหายเป็นดวงแก้วนะครับในบันทึกที่กล่าวไว้เนี่ยมีหลายสาเหตุหลายเหตุผล <c oughs> แต่ว่าที่หลักๆก,ก็คือ,อมีสมณเณรูปหนึ่งนะครับชื่อว่าสมณณนบุญรอดเนี่ยได้ตามหาพระโพธิสัตว์หรือว่าผู้เป็นอริยะสงฆ์ที่จะตอบคำถาม นั่นก็คือมีถ้าเป็นภาษาของพระก็คืออุปกาชีวกท่านได้มอบดอกไม้ก็คือดอกไม้ในชนิดเนี้ยจะเกิดขึ้นหรือว่าผีบานอยู่ในสวงสวรรค์เท่านั้นนะครับเขาเรียกว่าดอกบนทาทิพย์สามนินบุญรอดเนี่ยก็ได้หาตลอดเวลาจนมาพบกับพิสุรูปหนึ่งที่วัดพระโคแห่งนี้สามารถตอบ ได้ว่าออดอกไม้นี้ชื่อว่าดอกบนาธาทิศนั่นเองแล้วก็ท่านก่อนจะลุหายได้ฝากไม้เท้าไว้ด้วยกับลูกแก้วซึ่งเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งที่พุทธศาสนิกชนมาวัดพระโคะต้องมากราบไหว้นั่นเองสาธุเจริญพร ครับจเจริญพรคณะพุทธบริษัททุกท่านณตอนนี้อาตมาภาพจะได้บรรยายเกี่ยวกับพิพิธภัณฑ์นะครับจะเป็นซึ่งเป็นอาคารและสถานที่ที่ทางพุทธบริษัทหรือว่าญาติโยมทุกคนเนี่ยสามารถเข้ามาดูเข้ามาชมได้ภา,ายในพิพิธภัณฑ์นั้นจะประกอบด้วยถาวรวัตถุและ,ะวัตถุมงคลที่วัดพระโคเคยสร้าง รวมไปถึงเซนาสนะหรือว่า,าช่วยโถโอชาเนี่ยในสมัยก่อนนั้นที่ทางชาวบ้าน,นาเขาเรียกว่าวัดในสมัยก่อนเนี่ยชาวบ้านเขาจะศรัทธาจะรักจะห่วงเห็นก็เลยนำช่วยโถโอชาหรือว่านำเครื่องเงินเครื่องทองเนี่ยมาถวายไว้กับวัดพระโคแล้วแต่จ้าอาวาสองค์กรกอนนู่นจะ นำไปใช้ประโยชน์อะไรอาจจะนําทองเหลืองมาหล่อเป็นพระอาจจะนำํำวาเป็นที่ให้รุ่นลูกรุ่นหล,ล,ลานได้ศึกษากันอันนี้ก็เป็นในส่วนของพิพิธภัณฑ์นะครับที่ทางวัดพระโคกได้จัดตั้งขึ้นซึ่งพิพิธภัณฑ์ของวัดพระโคปัจจุบันนี้อยู่ที่ด้านล่างนะครับของวัดพระโคกก็คือเป็นสถานที่ที่เป็นลิฟต์นั่นเองคุณโยมสะดวกสบาย ขึ้นลงวัดพระโคนี้าสามารถขึ้นลงทางลิฟต์ได้ก่อนจะกลับก็แวะชมพิพิธภัณฑ์ได้ณนะปัจจุบันเนี้ยพิพิธภัณฑ์กําลังปรับปรุงรักษาแล้วก็กําลังจะมีเขาเรียกว่าเป็นศูนย์การเรียนรู้และจะมีน้องๆ้องมัคคุเทศก์ก็คือน้องวิทยากรเนี่ยจะเป็นการปั้นนักเรียนในโรงเรียนเขาเรียกว่าเป็นโรงเรียนในเครือข่ายของวัดพระโคที่ หลวงพ่อาเจ้าวาดปัจจุบันนะ่ะสร้างอาคารไว้ให้แล้วนะครับก็คือโรงเรียนสมเด็จเจ้าพระโคนั่นเองจะนําน้องๆส่วนนี้มาบรรยายให้โยมได้หรือว่าให้นักท่องเที่ยวเนี่ยได้เข้าใจความเป็นไปเป็นมาของวัดได้ดียิ่งขึ้นในส่วนที่จะบูรณะและสร้างก็คือในตอนนี้จะทำให้วัดเนี่ยปลอดภัยจากโควิดก่อนคุณโยมนะ ก็คืออาจจะมีการาจัดการในเรื่องของจุดคัดกรองจุดเช็คอินหรือว่าอาจจะสร้างห้องน้ําห้องสุขาเพราะว่าวัดท่องเที่ยวเนี่ยสิ่งที่เป็นหน้าตาของวัดก็คือห้องน้ําคุณโยมนะห้องน้ําห้องสุขาถ้าสบายเนี่ยใครๆก็อยากจะมาถ้าร่มรื่นก็อยากจะมาก็คือพัฒนาระบบสาธารณสุขให้โอเคให้ดีกว่านี้ ถ้าวัดลมลื่นวัดสะอาดใครๆก็อยากมาสาธุจเจริญพร สำหรับพิพิธภัณฑ์สมเด็จเจ้าพระโคยังไม่มีกำหนดเปิดให้เข้าชมในช่วงเวลาอัในใกล้นี้เพราะยังดำเนินการปรปับปรุงไม่แล้วเสร็จแต่ในส่วนของวัดพระโคยังคงเปิดให้ประชาชนเข้าสักการะได้ตามปกติแต่ต้องปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโรคโควิด -19 อย่างเคร่งครัดชื่อว่าหลังจากสถานการณ์โควิด -19 ผ่านพ้นไปวัดพระโคจะกลับบาเนืองแน่นด้วยผู้ธศาสนิทั้งชาวไทยและต่างชาติอย่างที่เคยเป็นมา และนี่คือทินกําเนิดเรื่องราวของหลวงปู่ทวดหยียบน้ําทะเลจีในจังหวัดสงขลาที่ช่วงชีวิตนี้คุณควรหาโอกาสมาเยี่ยมเยียนสักครั้งในอําเภอสถิงพระแห่งนี้ค่ะ